BTC คัมแบ็ก ยืน เก้าหมื่น PEPE นำทัพ Altcoin พุ่งระเบิดรับต้นปี ตลาดคริปโตเปิดต้นปีอย่างดุเดือด Bitcoin กลับมายืนเหนือโซน เก้าหมื่น ดอลลาร์ได้สำเร็จ ขณะที่กองทัพ Altcoin นำโดย PEPE ดีดตัวแรง สะท้อนสัญญาณนักลงทุนกลับมาเปิดโหมดพร้อมลุยอีกครั้ง หนึ่ง. ภาพรวมตลาดกลับมาเขียวขจี BTC กลับมายืนเหนือราคา เก้าหมื่น ดอลลาร์ โดยมีแนวรับสำคัญที่ แปดหมื่นเจ็ดพัน ดอลลาร์ ขณะที่ ETH ทรงตัวเหนือ สามพัน ดอลลาร์ แต่ที่ร้อนแรงที่สุดคือเหรียญมีมอย่าง PEPE ที่พุ่งทะยานกว่า สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ตามมาด้วย SOL XRP และ ADA ที่บวกขึ้น สามถึงแปดเปอร์เซ็นต์บ่งบอกถึงสภาวะ Risk On ที่นักลงทุนเริ่มกลับมากล้าเสี่ยงมากขึ้น สอง. ข่าวใหญ่สะเทือนตลาด เมื่อวันที่ สอง มกราคมที่ผ่านมา สัญญาออปชันของ BTC และ ETH มูลค่ามหาศาลกว่า สองจุดสอง พันล้านดอลลาร์ ได้หมดอายุลง สร้างความผันผวนระลอกใหญ่จากการปรับพอร์ตของนักลงทุนสถาบัน นอกจากนี้วันนี้ยังเป็นวันครบรอบ Genesis Block ของ Bitcoin อีกด้วย สาม. ยักษ์ใหญ่ปรับทัพรับศึกใหม่ Riot Platforms บริษัทขุด Bitcoin รายใหญ่ ประกาศเปลี่ยนตัว ซี เอฟ โอ โดยได้เจสันชุงเข้ามารับตำแหน่งแทน สะท้อนการเตรียมความพร้อมเพื่อรองรับการขยายตัวครั้งใหญ่ของอุตสาหกรรม สี่. รัฐคุมเข้มภัยไซเบอร์ระบาด รัฐบาลรัสเซียเตรียมออกกฎหมายลงโทษนักขุดเถื่อนด้วยโทษสูงสุดถึงขั้นใช้แรงงานหนัก สอง ปี สวนทางกับเติร์กเมนิสถาน ที่ประกาศให้การขุดและเทรดคริปโตถูกกฎหมาย ภายใต้การควบคุม ขณะเดียวกัน ZachXBT นักสืบคนดังออกมาเตือนภัย Wallet Trainer ที่กำลังระบาดบนเครือข่าย อี วี เอ็ม ซึ่งขโมยเงินผู้ใช้ไปแล้วกว่า หมื่นเจ็ดพัน ดอลลาร์ นักวิเคราะห์มองภาพรวมเหมือนการวิ่งมาราธอนที่เพิ่งผ่านจุดให้น้ำแรกของปี แม้จะเผชิญความผันผวนจากการหมดอายุของออปชัน แต่ตลาดยังมีแรงสู้ต่อ หากบิตคอยน์สามารถทะลวงแนวต้านสำคัญที่ เก้าหมื่นสองพัน ดอลลาร์ไปได้อย่างแข็งแกร่ง เป้าหมายใหญ่ที่ หนึ่งแสน ดอลลาร์อาจมาถึงเร็วกว่าที่คิดภายในไตรมาสแรกนี้ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้เพื่อนๆ คิดว่า BTC จะไปถึง หนึ่งแสน ดอลลาร์ได้สำเร็จหรือไม่ มาแชร์มุมมองกัน ฝากกดไลค์ติดตามเพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารสำคัญในโลกคริปโต